สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมไทยกันบ้างค่ะ กับเมนูบัวลอยวิลาศนะคะ วันนี้มีไส้ด้วยนะคะ เมนูนี้หากินยากค่ะ ไม่ค่อยมีคนทำขายนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ วันนี้เราจะใช้ไส้เป็นถั่วเขียวกวนค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ถั่วเขียวอันนี้จะใช้เป็นสำเร็จรูปนะคะ เพื่อนๆจะกวนเองก็ได้ค่ะค่ะ อันนี้เราก็นำมาปั้นนะคะ ขนาดชิ้นไม่ต้องใหญ่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีสาคูห่อด้านนอกอีกนะ ค่ะ ชิ้นพอประมาณค่ะ ค่ะ เล็กๆประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็ปั้นจนเสร็จเลยค่ะ สำหรับไส้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นไส้ถั่วเขียวกวนแบบนี้ก็ได้นะคะ จะใช้เป็นไส้ถั่วแดงก็ได้ หรือว่าไส้เผือกกวนก็ได้ อันนี้เราใส่ไส้ได้ตามชอบเลยค่ะ ค่ะ เราก็ปั้นเป็นก้อนกลมเล็กๆนะคะ ปั้นจนเสร็จเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ หาผ้าหรือว่าพลาสติกคลุมไว้นะคะ พักเขาไว้ก่อนค่ะ มาดูในส่วนของสาคู เราใช้สาคู สองร้อย กรัมนะคะ แช่ในน้ำเปล่านะคะ ประมาณ สาม นาทีค่ะ ใส่น้ำลงไปให้ทั่วเม็ดสาคูแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เทใส่กระชอนค่ะ กรองเอาน้ำออกนะคะ ถ้าเกิดว่าเม็ดสาคูเขาดูแฉะนะคะ เราก็บีบเอาน้ำออกสักนิดนึงค่ะ ค่ะ ไม่ให้เขาแฉะเกินไปนะคะ ให้พอปั้นเป็นก้อนกลมได้นะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่ชาม ค่ะ หลังจากนั้นเราก็หยิบแป้งขึ้นมานะคะ หยิบสาคูขึ้นมาค่ะ ขนาดพอประมาณค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะ เดี๋ยวตัวบัวลอยของเราจะเม็ดใหญ่เกินไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไส้มาวางค่ะ แล้วก็นำสาคูห่อปิดให้มิดเลยค่ะ แบบนี้เลย กดกดลงไปนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วเราก็นี่แหละค่ะ บีบให้เขาแน่นขึ้นค่ะ อ่า ได้เป็นก้อนแบบนี้แล้วก็วางเรียงพักไว้ค่ะ ทำแบบนี้จนเสร็จเลยค่ะ สำหรับตัวสาคูนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสาคูที่เขาเอ่อเป็นรสใบเตยแบบนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นสาคูสีขาวแล้วเราก็ผสมสีได้ตามชอบก็ได้ จะใช้เป็นสีผสมอาหารก็ได้ หรือว่าเป็นสีจากธรรมชาติก็ได้ เช่นน้ำดอกอัญชันอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็ทำจนเสร็จเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรานำน้ำค่ะ ใส่หม้อต้มให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มสาคูกันค่ะ มาต้มบัวลอยกันนะคะ เมื่อน้ำเดือด เอ่อ แล้วนะคะ เราก็ใส่ตัวบัวลอยลงไปค่ะ ค่ะ น้ำต้องเดือดนะคะเพื่อนๆ แล้วเราค่อยใส่บัวลอยลงไปเนาะ ค่ะ หลังจากใส่เสร็จแล้วนะคะ ใช้กระชอนคนเขาสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเขาจะติดก้นหม้อนะ ค่ะ รอจน เอ่อ ตัวบัวลอยเขาลอยค่ะ หลังจากที่เขาลอยเราต้มต่อสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเม็ดสาคูเนาะ มันจะสุกยากกว่าตัวแป้งข้าวเหนียวนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้กระชอนตักขึ้นมาค่ะ เราจะเห็นเป็นสีขาวๆแบบนี้ แต่เดี๋ยวเวลาเรานำไปแช่น้ำเขาจะเปลี่ยนเป็นใสๆนะคะ ค่ะ เราก็นำมาแช่น้ำในอุณหภูมิห้องค่ะ ค่ะ เราก็แช่เขาทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ ตัวสาคูเขาก็จะใสแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราพักเขาไว้นะคะ ค่ะ เราจะได้สาคูเม็ดใสแบบนี้เลย พักเขาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกะทิค่ะ ค่ะ เราใช้กะทินะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตร จะใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้ หรือว่ากะทิสดก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำตาลทรายเราใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ หลังจากใส่ลงไปแล้วนะคะ คนให้แป้งแล้วก็น้ำกะทิเขาเข้ากันดีค่ะ ไม่ให้แป้งเขาเป็นเม็ดๆนะ เราก็นำขึ้นตั้งไฟอ่อนค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกะทิเขาเดือดปุดๆที่ขอบหม้อก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ อันนี้เราใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราก็ตักบัวลอยใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ ค่ะ สำหรับเมนูบัวลอยวิลาศนะคะ เป็นเมนูสาคูซึ่งหากินยากมากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยมีคนทำขาย เพราะว่าต้นทุนค่อนข้างจะสูงเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็โรยด้วยงาลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อย แล้วก็ความหอมให้กับขนมของเรานะคะ ค่ะ แล้วอันนี้เป็นงาดำคั่วนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นงาขาวก็ได้นำไปคั่วก่อนนะ เดี๋ยวเรามาตัดดูเนื้อด้านในกันค่ะ ค่ะ เราก็จะได้เมนูบัวลอย ซึ่งเป็นเนื้อสาคูหนึบๆแบบนี้ด้านในมีไส้ถั่วเหลืองกวนแบบนี้นะคะ อร่อยไม่หวานมากค่ะ ค่ะ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ